สบายดีครับสำหรับคนที่สนใจที่กำลังฝึกพิณ ทางเซิ้งบั้งไฟนะครับ แบบสองสายนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำทีละขั้นตอนนะครับ ความหลักๆของลายเซิ้งบั้งไฟมีหยังแหน่แล้วก็เป็นตอนเป็นตอนไปนะครับ กลับไปฝึกนำกันเลยครับ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ก่อนอื่นถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ว่าเรียนรู้ไปด้วยกันครับ เริ่มต้นเลยการตั้งสายก่อนครับ อันนี้ผมเอาพิณสามสาย มาซ้อมครับ สายที่หนึ่งนะครับ D นะครับ สายที่สอง A อันนี้ทั้งเซิ้งสองสายนะครับเนาะ พอตั้งได้แล้วก็เริ่ม ความแรกครับสิเอาแบบซ่าๆนะครับ สิเอาเป็นโตโน้ตให้ แต่ว่าสิบ่ได้บอกโน้ตนะครับ ทุกท่านจังไปเขียนเอานะครับ ผมบ่ได้เขียนโน้ตให้นะครับสิเอาเป็นความไปเป็นท่อน เริ่มต้นเลยนะครับ นะครับ แต่ว่าที่จริงถ้าเราเล่นสองสายเราสิเล่นควบ นะครับเราสิเล่นควบแต่ว่านี่สิบอก ซ่าๆเป็นตัวโน้ตไปนะครับ เวลาเราฝึกเริ่มต้นใหม่จั่งสิง่ายครับ นะครับดีด นะครับ เอาอีกครับ นะครับ อันนี้คือดีดควบกัน นะครับ ควบทั้งสองเส้นเลยครับ มันสิเป็นเสียงสี่แต่ว่าถ้าเราบ่ทันได้ควบนะครับก็ นะครับส่วนว่าเราได้แล้วนะครับ อันนี้คือ ให้ทุกท่านฝึกเป็นความหลักๆไป เวลาเราฝึกคล่องแล้วเราจั่งมา เอามาต่อเข้ากันครับวัน แล้วก็เริ่มต้น อันนี้ได้แล้วนะครับเนาะต่อไป ขึ้นหัว นะครับเอาอีกครับ ต่อ เอาอีกครับ นะครับมันจะเป็นจั่งซี้สว่าเรียนร่วมกัน นี่ครับ เอาอีกครับ ต่อนะครับอัน นะครับ เอาอีกครับ นะครับควบ ครับ นี่ครับ ความแรกสิเป็นจั่งซี้นะครับ สองรอบ นะครับ จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าที่จริงเขาสิเล่นควบนะครับ เอาอีกครับ หัวขึ้นทีแรก สองรอบ นะครับ ตัวหนึ่ง บาดนี้มาเข้าลูกนี่บาดครับ เอา เดี๋ยวครับ นะครับ ตัวนี้มันสิตบนะครับ นะครับ ว่าได้บ่ครับ นะครับ มันจะเป็นนี่ นะครับ เอาขึ้นทีแรก แต่ว่าให้เราฝึกให้ได้โค้งมันก่อนนะครับ นะครับ เป็นลูกตบ ตบก็คือว่าให้เฮาดีดสายสองลงมาหาสายหนึ่งครับ ครับ นะครับ ส่วนเฮาได้ต่อนะครับ ลูกหนึ่งนะครับ เอาอีกครับ นะครับ ผมจะเอาความหลักๆ ให้นะครับ ต่อไป เอาอีกครับ นะครับ สมมุติว่าถ้าเราเล่นรวมกันบ่ สมมุติว่า นะครับ เห็นบ่ ถ้าเราเล่นต่อกัน ต่อนะครับ นะครับ ต่อตัวนี้ ได้ บ่ครับ ต่อนะครับ นะครับ ครับ สายขึ้นมาสายสอง นะครับ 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 ช้าๆ นะครับ ต่อนะครับ แล้วก็กลับมาตัวนี้ครับ แล้วก็มากลับเข้ามาความหลัก เอาลองไปฝึกก่อนครับ คลิปมันจะยาวนะครับ ผมจะอธิบายไป ถ้าผู้ใดบ่ทันก็จั่งไปรีคลิปเอาครับ รีคลิปเอาเบิ่งแล้วก็ทบทวนนะ อันนี้ก็คือความหลักเริ่มต้นสิมาเข้าตัวนี้ครับ บาดนี้ บ่ได้ให้ลูกสิมาเข้าเซิ้งไว้ นะ ต่อไปสิเอาความนี้ให้ครับ สิเอาแบบ จนเอาความร้องเป็น เอาแบบความร้องเป็นระเบียบ แล้วทุกท่านพอได้แล้วค่อยเอามารวมกันนะครับ จั่งมาเป็น จั่งมาเรียบเรียงเป็นของแบบของฉบับของเจ้าของเอานะครับเนาะ เอาคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์จั่งใดก็ฝากนะครับเด้อ ฝากติดตามเพจมหัศจรรย์แห่งเสียงพิณครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวก็เจอกัน